ใครทันบ้างนักร้องชื่อแปลก สายัณห์ ยอดรัก ในวงการเพลงเมื่อเอ่ยคำว่าสายัณห์ก็ต้องนึกถึงสายัณห์ สัญญาสุดยอดนักร้องลูกทุ่งดังระดับตัวพ่อและเมื่อเอ่ยคำว่ายอดรักผู้คนย่อมนึกถึงยอดรักสลักใจซึ่งโด่งดังไล่หลังนักร้องรุ่นพี่สายัณห์ สัญญาและต่อมาผลงานเพลงชื่อเสียงของยอดรักสลักใจก็เปรี้ยงปร้างพุ่งแรงโด่งดังจนชื่อชั้นอยู่ในระดับตัวท็อปของวงการเพลงลูกทุ่งแฟนเพลงลูกทุ่งไม่น้อยมองว่าสายัณห์ สัญญายอดรักสลักใจพุ่มพวงดวงจันทร์คือนักร้องที่โด่งดังในระนาบเดียวกันเป็นอันว่าสายัณห์กับยอดรักคือชื่อของนักร้องดังก้องฟ้านะครับในต้นต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยุคนั้นของทั้งสายัณห์ สัญญาและยอดรักสลักใจก็กำลังพุ่งทะยานด้วยความดังของทั้งคู่ทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจจุดประกายให้มีนักร้องลิเกท่านหนึ่งได้รับการตั้งชื่อว่าสายัณห์ ยอดรักฟังไม่ผิดครับชื่อของเขาคือสายัณห์ ยอดรักเราอ่านเจอข้อมูลนี้ในนิตยสารดาราเสียงทองฉบับวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เห็นว่าเป็นสีสันของวงการเลยเอามานำเสนอเพื่อมีผู้ที่เกิดทันนักร้องท่านนี้จะได้ช่วยกันให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนผู้ที่เกิดไม่ทันหรือไม่เคยรู้จักก็จะได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจและได้รับรู้ว่าครั้งหนึ่งเคยมีนักร้องชื่อนี้ด้วยสายัณห์ ยอดรักมีชื่อจริงว่าสุรพล ม่วงคงมีชื่อเล่นว่าหมูเป็นบุตรคนที่สามในจำนวนพี่น้องสี่คนของคุณพ่อสุทิน ม่วงคงซึ่งเป็นลิเกชื่อดังโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แฟนๆลิเกคงจะจำกันได้คือลิเกคณะดาวศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากจากการแสดงเรื่องกาเหว่าลายและพระเอกยอดนิยมหุ่นดีเสียงดีของลิเกคณะดาวศิลปินก็คือสุทิน ม่วงคงคุณพ่อของสุรพล ม่วงคงหรือสายัณห์ ยอดรักนั่นเองในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลิเกคณะดาวศิลปินมีงานตลอดปีชาวคณะอิ่มหมีพลีมันกันทุกคนโดยเฉพาะพระเอกสุทิน ม่วงคงเป็นพระเอกเนื้อหอมที่แฟนๆล้อมหน้าล้อมหลังทุกงานอย่างไรก็ตามเมื่อกาลเวลาผ่านไปพระเอกสุทิน ม่วงคงก็แก่วัยจนวัยชราถามหาจนต้องปลดระวางตำแหน่งพระเอกแต่สุทิน ม่วงคงก็มีความตั้งใจที่จะฝึกลูกๆให้เจริญรอยตามพ่ออย่างเอาจริงเอาจังเพื่ออนาคตของลูกหลังจากตั้งใจฝึกฝนลูกๆอยู่ไม่กี่ปีความตั้งใจของอดีตพระเอกลิเกสุทิน ม่วงคงก็สำเร็จเมื่อลูกชายที่ชื่อวุฒิชัย ม่วงคงมีความสามารถมีความคล่องตัวและก็มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะตั้งคณะของตนเองขึ้นและในที่สุดก็เกิดลิเกคณะวุฒิชัย ม่วงคงขึ้นมาโดยพร้อมๆกันนี้ทั้งคุณพ่อและพี่ชายก็ได้ฝึกหัดสุรพล ม่วงคงซึ่งในตอนที่ตั้งคณะนั้นเขาอยู่ในวัยแค่เจ็ดขวบเท่านั้นและสุรพล ม่วงคงก็คือ สายัณห์ ยอดรักนั่นเอง สายัณห์ ยอดรักซึ่งมีชื่อเล่นว่าน้องหมูเป็นเด็กปัญญาไวอุปนิสัยชอบร้องรำทำเพลงเรียกว่าได้รับสายเลือดพ่อมาอย่างล้นเหลือเขาฝึกหัดท่ารำต่างๆตั้งแต่ท่าออกจากฉากหมุนตัวขึ้นนั่งเตียงตลอดจนการรำเข้าฉากการรำพม่ารำขวานและไม้ย่องต่างๆก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วสวยงามในช่วงเวลานั้นลิเกคณะวุฒิชัย ม่วงคงของพี่ชายก็ทำการแสดงมาตลอดและได้รับความนิยมจากแฟนๆอย่างเนืองแน่นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้สายัณห์ ยอดรักได้มีเวทีแสดงความสามารถผลลัพธ์ออกมาก็คือน้องสุรพล ม่วงคงสามารถแสดงได้ดีพอสุรพล ม่วงคงอายุได้สิบเอ็ดขวบการที่เขาแสดงลิเกได้ดีร้องรำได้ดีทำให้คุณพ่อสุทิน ม่วงคงได้ปรึกษากับประยงลูกบางไทรนักจัดรายการเพลงให้ตั้งคณะ สายัณห์ ยอดรักขึ้นมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยให้ไปออกงานแสดงเป็นทีมงานวัยรุ่นทั้งหมดเรียกว่าเป็นพระเอกจิ๋วแต่แจ๋วนำแสดงโดยสายัณห์ ยอดรักและมีนางเอกก็คือจุไรพรเกษรหอมหลังจากตั้งคณะลิเก สายัณห์ ยอดรักลิเกรุ่นจิ๋วก็ปรากฏว่าได้รับคะแนนนิยมจากผู้ชมเป็นอย่างดีเจ้าภาพติดใจการแสดงทีมงานจิ๋วแต่แจ๋วของสายัณห์ ยอดรักและก็มีงานจ้างงานหาประดังกันเข้ามาทุกเดือนด้วยอุปกรณ์การแสดงที่ทันสมัยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฉากไฟแสงเสียงที่คณะรุ่นพี่รุ่นน้าๆดังๆเขามีลิเกคณะ สายัณห์ ยอดรักก็มีด้วยถือเรียกว่าทัดเทียมรุ่นพี่รุ่นน้าได้อย่างไม่อายใครสายัณห์ ยอดรักได้ก้าวเข้าสู่วงการลิเกหลังจากตั้งคณะได้ไม่กี่เดือนคุณดาวเลิกเรวดีผู้เขียนคอลัมน์บรรยายการแสดงของสายัณห์ ยอดรักไว้ว่าพระเอกสายัณห์ ยอดรักคนนี้ยิ้มเก๋มีเสน่ห์เขาคือลิเกวัยรุ่นที่แท้จริงบทบาทของเขาเหลือล้นจริงๆบทเข้าพระเข้านางแนบเนียนนิ่มนวลชวนให้ขนลุกเกลียวๆดูแล้วอดคิดไม่ได้ว่าพระเอกจิ๋วแต่แจ๋วคนนี้มีอนาคตไกลแน่นอนและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เราค้นเจอเกี่ยวกับนักร้องลิเกท่านนี้นะครับไม่ทราบว่าสายัณห์ ยอดรักเคยบันทึกเสียงหรือไม่ชีวิตในช่วงปีต่อๆมาจนถึงปัจจุบันก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างใครรู้จักหรือพอทราบก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและภาพประกอบจากนิตยสารดาราเสียงทองฉบับวันที่สิบห้าเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองขอบคุณมากครับ